โอ้ปลาดุกนะพี่น้อง เนื้อเหลืองอุ้ยหุยผู้ใดได้ปลาดุกน้องนี่บ่มีผิดหวังค่ะ สามเอ้ยสี่ห้าโตน่ะโหลนึงน่ะมึงดูกับมีเด้ บอกว่าต้มต้มหลายๆรสสั่นมันค่อยแซ่บ อ่ะจานละสองโต
อืมช้อนนี้เนาะ
แนวกินนี่พี่น้องจะเบิ้งว่าเฮ็ดหน่อยหรือเฮ็ดหลายค่ะเฮ็ดให้คนกินนี่ บัดนี้สาวเสริมสิท้ายไปแต่ละมือ เหลือเต็มหม้อทุกมือ คนเฮ็ดดีอยู่คนกินบ่ดีค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยกิน
โอ้ปลาดุกเนาะ
เพิ่นบ่ค่อยกิน เฮ็ดหน่อยก็คือสิบ่อิ่ม ปลาดุกค่ะบัดนี้มาตำเครื่องเพิ่นอันนี้เอิ้นว่าเมนู
อย่าง
ต้มจ้ำเด้อค่ะป่นแบบต้มจ้ำแต่ว่าก็คนละสูตรกับป่นอยู่ดอกผู้ใดเอิ้นมาป่นก็เอิ้นโลดเด้อค่ะแต่ว่าบ้านสาวเสริมจะเอิ้นว่าต้มจ้ำเนาะค่ะเนาะ
มาครับ
มาเบิ่งค่ะ กี้กระเทียมกี้พริกกี้หอมค่ะ กี้เข้าไปหอมๆแซ่บๆหอมก็ใส่เข้าไปค่ะ หอมเผาเด้อค่ะเปลี่ยนชื่อไหม
แม่นหอมกีดิหอมเผา
กระเทียมเผาหอมเผา
เอาตามที่เบิ่งครับ
ละเอียดซำนี่แหละก็พออันนี้น้ำต้มปลาร้าเด้อค่ะไม่ได้ใส่น้ำปลาร้าสมัยเก่าแล้วพี่น้อง เทน้ำปลาร้าเสริมลงโหลด แล้วเลย มากน้ำหลายก็ใส่หลายนะค่ะ ครัวเฮานี่อยู่ทุกมุมทุกแก่ ใส่อีกหน่อยหนึ่งก็น่า
อืม
ปลาตองบ่มีคนขูดให้จังว่าอยากลาบอยู่เด้พี่น้อง ลาบปลาตอง มีแต่เห็ด
ชูรสครับ
บักนาวนำเด้อค่ะปนสูตรนี้จะใส่บักนาวพร้อม
นี่
บักนาวเด้อค่ะพี่น้องใส่พอดีงาม
อื
หอมปอมมาเลยปะเนี่ย
ม
ว่าเป็นผักชีเด้อค่ะหอมป้อมแต่ว่ามันนั่น อันอย่างก็มันสิออกดอกแล้ว ก็เลยเป็นใบแบบนี้อ่าทีนี้ก็ เราก็จะนำมาราดนะคะ ราดไปเลยค่ะ เราจะเป็นเมนูที่อร่อยที่สุด
อืม อื โตเบิ่งเนาะนะ
ลืมสังเกตพี่น้องมีคอมเมนต์เพิ่นถามเข้ามาอยู่ค่ะว่าปลาดุกอุ่ยมันเป็นจังได เอ้ยบ่แม่นหัวปลาดุกอุ่ยมันกลมๆบ่ซั่นลืมเบิ่ง
อ่าปลาครับพี่น้อง
ค่ะ มาเด้อค่ะบัดเดี๋ยวมากินข้าวน้ำกันค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะ
ไหลไหลไหล
กินข้าวคนละพาคนละจุ บ่ถือกันพี่น้อง ไอ้เงี้ยนี่บ่ถือ อืม แซ่บ
ดูนะอืม
เฮ้ยจางกว่าหน่อยนึงบ่ ทำปากก็
เอาแล้ว ครับเอาแล้ว
พอดีแล้วบ่ รู้สึกจาง
แม่ว่าจาง
พอดีแล้วไปอืมพอดีแล้ว กระบักซีแล้วค่ะ หาเบิ่งแล้วว่าเพิ่นซีมนี่เป็นเอา
อืม
เออ
กินแล้วมันจาง
โอ้บ่
เอาแต่น้ำปลา
ผักกาด
เดี๋ยว
ผักกาดหิน
อืม
มันยินค่ะคนมันมันแก่แล้ว โอ้ยแม่ค่ะเนี่ยกำลังพอดีกินเลยอยู่ทางค่ะตอนนี้กำลังพอดีกิน
<laughs> อืมเอามาหาเนี่ยเถอะอุ้ยลืม หน่อยนึงหยิบมาดู ลืมสมพักลูกมือ มา อืมไปเนี่ย
หาถุงแล้วบ่ จะแบบดุกอ่ะ
สมพักพี่น้องขั้นเองยุดน้องเขานี่ล่ะ ในยาเก็บมังสิสสังกับมาขั้น อืม
ว่านี่ปลาอะไรก็เหี้ย มัน ปิ้งกินกล้วยพอดีแซ่บเป็นยังเบิดที่น้ำงานนะปิ้ง
แม่ซื้อไปไม่ต้องคนถามซื้อปลาเค็งมัน
อืมปิ้งมันแซ่บ มันเนี่ยมันเนี่ยมันนั่นมัน ปลาของนี่คือน่ากินนะเจ็บพอ อิ่มแล้วลุง
สมกระดอกกระเดือก
ผมนี่จะเป็นเรียนเป็นเปียนั่นละ อุ้ยละลุง มันเป็นอุ้ย บ่อุ้ยมันเป็นปลาดุก
อืมไหลเหอะ
อืม
อุ้ยมัน
เดี๋ยวยังเว้ย
แม่ครัวปลาแดงแล้วค่ะ แม่เจ้าแรกเขากล้องยุทธสวัสดีผู้ชมแม่แม่
สวัสดีจ้า
<laughs> สวัสดีนะกับครัวป่าเลยเด้อจ้า <laughs>
มันจ่อนี่พูดไป
แม่มากินข้าว
เนี่ยมันนะยาย มันไหลที่ยังไง
อืม
โอ้ไปกินจะปวดหัวเลยมันว่า
เอานอน แปลว่าไม่ได้นอนหั่น
นอนเนี่ยนอนแต่สองทุ่มพุ่นนะ
บ่าว
เขาโทรไปกินปลาน่ะแซลมอนก็บ่ไปกินยังมา เขาซื้อปลาแซลมอนมาตัวนึงตัวนึงแล้วบ่ไปกินน้ำเขา เนี่ยตัวบ่กินดิบแล้วอ่อนก็เลยบ่อยากกินเนาะ เพิ่นนะซื้อมาน่ะ
อืม
ไปลวก
ครับ
ตอนก็ถือเลข ตอนก็ถือเลขใช่ป่ะไม่ใช่ถือว่า เก้าแสนมาตั้งป้าบุทุกเลยเนาะ โอ้ก็จะวันนู้นต้นถือเลขนะกูบ่ถือสั่นแล้วเก้าแสนน่ะ โอ้เห็ดนั่งกูไปเล่นแม่นจะไผ่อยู่เนาะ
อ๋อ
เอา
หนักเลย ไม่ว่างก็ว่าไปอ่ะ
บ่ไปบ้านเขาบ่ไปเศร้าไป ถือเลขนอนใส่แต่ก็ดูหลายบ่
ปี จัดเนาะ เนื้อแน่น
ขอยืมจากมือหน่อยเด้อ
บ่ให้ยืมให้เลยหมื่นหนึ่งคือ
อืม
ให้ซื้อนี่หมื่นหนึ่งนี่บ่ให้ยืมเลยล่ะ
คือคือเข้าไปพร้อมไหม คือเข้าไปพร้อมอีกลำหนึ่ง
ซื้อเนื้อใหม่พร้อม
โอ้
ลอตเตอรี่ซื้อให้เขาเลยตั้งห้าสิบห้าแล้วก่อน มันหลายปีแล้วรถคันนี้นะ ซ้ำเขาได้ซ้ำเขาได้รถฟรีหรอไปมันมันซื้อเงินสดนะเจ็ดแสนเก้าตั้งสมัยนั้นน่ะรถมาคันนี้น่ะ คือซ้ำได้รถฟรีล่ะ บัวหนึ่งเก้าเก้าศูนย์รถมันน่ะ
อืม เปล่ากินพี่น้องจะไปเก็บเปล่า
เก็บไปเก็บเล่นเก็บไปเลยตัวนี้ไปเลย อ้าวถูน้ำ
ฉันอยากดึงน้ำมันนะขึ้น เห็นน้ำสักหน่อยเยอะมาหน่อยเด้อน่ะ
น้ำหน่อยได้เป็นตุ่มมันเลิก
บอตำตามันยังดิ่นนอนอยู่
คันเขาซื้อรอบก่อนน่ะได้ล้านหาพอดี แล้วรอบนี้มันมาซื้อได้ซื้อซื้อเก้าแสน
ตัวเดียวเลยป่ะ
อืมบอมเลขรถน่ะหนึ่งเก้าเก้าศูนย์มามันซื้อเก้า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 ศูนย์เลยเนี่ย แล้วก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้าย่างละหมื่นแค่นั้น ได้หมื่นเดียว ได้สองตัวน่ะ
ได้เก้าแสนเอ็ด
เออได้เก้าแสนเอ็ด
อ๋อ
มันเบิดพันเก้า บินนั่นน่ะบินที่มันถือเก้าแสนเอ็ดน่ะ เบิดพันเก้าบินนั่นน่ะ
อืม
กูเบิดเท่าสองพันซ้ำ มันซื้อได้สามตัว เออมันถือได้สามตัวเด้มันถือหลายได้เลขสามตัว
ซื้อสาบาทกับสั้นล่ะ
แต่ลอยเช้ายังไม่มาได้ละ
อืม เขาเสริมถึงเลขงวดเนี่ย
เด็กเรียนอะไรไปกัน เขาก็ได้กันย้อนลุงนี้จ้ะ โต่งไปเพื่อนน่ะ เออเพื่อนส่งก็ได้กันย้อนลุงนี้นี่ อืม
อืม ปลาดุกเนื้อแบบ เนื้อแซ่บ เมื่อนั้นหมวยแม่นาเพิ่นผัดใส่กะทิ เนาะ เหมือนหมกน้ำไหม้เหมือนหมกน้ำไหม้เหมือนหมกป่า
แกงใส่เส้นกับแซ่บเพื่อน
แซ่บแซ่บอืม
ไม่น่าอ้อมมือแซ่บเนี่ย
บ่แกงใส่เส้นจักหน่อยแล้วใส่กะทิน่ะมันแซ่บ
ไม่นานแล้วอ้อมแบบใส่กะทิ ซ้ำแกงซ้ำอ้อมมันล่ะ
ไม่น่าเลยไม่น่าน้อยเกินบ่ อืม
ว่าจะไปซีไหมเรา
ต้มต้มจำลงไป ถ้าเขาที่ได้ดังอยู่ถ้าเขาเป็นคู่กันที่บ้าน นี่อิสราเอลเริ่มอีกแล้วเนี่ย มันไปไม่ได้แล้วเนี่ย ที่แรกว่าจะไปวันที่สามเป็นบ่
อืม
มันไปไม่ได้ละมูเขาบอกมาว่าอย่าไปเด้อ ไว้ไปว่าเขาล่มมาอีกแล้ว เขาล่มกันอีกแล้ว เขาล่มอีกแล้วเขาล่มกันอีกแล้วอืม
หันล่ะ ยุลุ่มนะบ่า
เออ
อ๋อในของนี่บ่มวย ยักเบิ้ง แต่ไม่ไปล่างป่านะ
นั่นแหละให้แม่มาอันนี้
ฮะปลาโลออกจากหางให้เพิ่นเนี่ย
มองเห็น
อืม
หันนะคือไม่อยู่เขาล่องหัน
เพิ่นเอาออกมาค่าทอเพิ่น
โอ้
อืมครับ
เออ พอมี
อืม
ต้มหัวละทีต้ม
มาแล้วเป็นน้อง
สาวด้วยลุงนี้
แซ่บ
ไล่ตีกันอยู่กรุงเทพคนเดียวพอมี
ผักสดๆอืม
ตอนนี้ผัวอยู่กรุงเทพคนนี้ เออผัวแล้วตีสาวก็มีไปตีกรุงเทพพุ่น ก็มีก็ว่าเราสอนให้ฟังว่าไปกินเป็นเสบียงว่าตู้นะ ก็มีก็สอนให้ฟังหรอก
กิมจิ แซ่บมาก เปรี้ยวอย่างนี้ต้องไปแกงใส่ส้มเอ้ยแกงป่า
กินให้แซ่บลูกสาวเถอะ
หืม
ก็กินให้แซ่บ
อืม แซ่บอีหลีนี่มันมึงก็อ้วนเอาอ้วนเอา อืมเอา
แจ้งวัน ชื่อออดบ้านจมแจ้ง ไปรถออดขี้ตา อันนี้คืออ้อน มึงต้องเอิ้นขี้ตารถ เชื่อมาอยากไหนมาหาชื่อตา เชื่อมาจากบ้านไหน เชียบเชียบออดเลยเชียบ เออ ออดแดกอ่ะ ออดยายลุ้น ออดยายลุ้น คนละมอง ขัดปลูกแจกป้าซ่าน่ะ ภาษาคนละมองหรือคนละบ้าน ออดยายลุ้นมันเผามันเผา ไอ้รอดปลูกแจกป้าซ่า ตัวออดยายลุ้น ยายออดยายลุ้นนะ ออดยายลุ้นด้วย
คนก็ลงให้ลงนะถ้าสมมติว่าจะไปเฮ็ดนาเลยนะครับ แล้วน้องปากก็ไปบ้านเขา
เออก็ออดนั่นล่ะ เอาเขาสูบขายแล้วป่าเต็มเขาเต็มบ้านเพื่อนป่านะ
ช่วงนี้คนกำลังสูบป่าเพราะว่า เพิ่นก็สูบเฮ็ดนาน้ำ
อืมแซ่บ
บอกคนไปบ้านเผาก่อนที่เดียวคนมาบ้านเผา
หัวยายไหม
มันอยากมันอยากรู้พิกัดสิดิ
บัวใหม่ก็ตีแม่นบ่
มานะเฮานี่นะอยู่บ้านเผาบอกคนไปบ้านเผาต้อง
บ่มันอยากรู้พิกัดว่าอยู่หม่องใด
ยายลุ้น
บ่สามันอยากมันอยากรู้ว่าสาอยู่หม่องใดท่านนี่
มูจักขาเพื่อนมูจัก
อืม
โอ้แซ่บปลาดุกก็แซ่บ
ได้สมภารมาคู่กับพี่น้อง แห้งแซ่บ ได้เต็มท้องเต็มน้าละ
มันลงนะแบบ
อืม หาอิ่มมาเป็น อืมพอแล้วเด้อพี่น้อง แซ่บไรสะสมกับอิ่มมาเป็น
ปิดทิปเขานะครับ
อืมอืม เกิดมันเริ่มสมพักแล้ว มา เอามือเนี่ยมันแล้วค่ะ ยังไงก็ต้องแล้วแหละเนาะค่ะพี่น้องมือน่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เสียฝากไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำได้เด้อค่ะมือนี้ก็ยังอยู่น้อง มือที่สองค่ะเพราะว่ามือแรกไม่ได้เก็บอย่างเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสมหักพี่น้องเด้อค่ะ